แก
ใช่
แกแกแถลงนโยบายแถลงนโยบายในสภาอย่างหนึ่ง
อืม
หาเสียงอย่างหนึ่งแต่พอเอาเข้าจริงทำไม่ได้ก็ลดลดหลั่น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 มาเหมือนตัดเสื้อเหมือนตัดเสื้อจะมาแจกเราอ่ะบอกเราจะได้เสื้อเสื้อแบบแบบโห
ค่ะ อืม
fur อย่างดีเลย
ค่ะ
ผ้าวูอย่างดีเลยพอสุดท้ายแล้วบอกหาไม่ได้ไม่ไม่มีตังค์จะไปซื้อเว้ยผ้ามันแพงไอ้ไปสุดท้ายเหลือได้แค่เสื้อเสื้อยืดต่างหาร
ค่ะ
ซื้อเอาเอา
คือถ้าเป็นทั่วไปอ่ะพี่ปองเป็นเราคุยกันเองไม่มีปัญหาบอกน้องพี่เงินไม่พออ่ะพี่ตัดให้น้องแบบนี้นะโอเคค่ะพี่หนูไม่มีปัญหาแต่นี่เป็นนโยบายของรัฐที่แถลงต่อสภาแล้วด้วยอะค่ะ
เอา อืม อืม อืมอืมคือจริงๆแล้วเป็นประเทศอื่นนอกจากนอกจากประเทศฮุนเซนอะนะเขาก็ไม่ยอมกันหรอกอืม
แต่มันก็ถือว่าจบแล้วไหมเพราะว่ามันผ่านกับคุณเศรษฐาไปแล้วไงครม.เดิมมันจบไปแล้ว
เขาพูดแล้วไง
ครม.ใหม่ต้องกลับมาใหม่ไง
เออ
กลับมาแถลงนโยบายใหม่ในสภาอีกทีนึงด้วยนโยบายรวมใหม่อีกทีนึงว่าต่อไปนี้อ่าลืมคำว่าดิจิทัลวอลเล็ตได้แล้วนะครับ
ใช่
ค่ะ
นะคะนะคะอ่าตอนนี้เป็นที่จะเรียกว่าบัตรแบบนี้นะคะเห็นไหมให้กับกลุ่มนี้นะคะด้วยเงินเท่านี้เท่านี้นะคะอะไรเงี้ยได้ไหม
อืม
แต่มันก็แจกในนามนโยบายเดิมโครงการเดิมอะพี่
ไม่ใช่สิก็ไม่ใช่แล้วไงก็มันผ่านไปแล้วไง การแถลงนโยบายใหม่ไงโดยนายกคนใหม่ไง
อืม อืม
แล้วก็มีครม.คนใหม่ไงมาคุยกันใหม่ไง
อ๋อแล้วเอาเงินที่อนุมัติมาได้
อืม
ไปใส่ตรงนั้น
จะผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าล่ะพี่
อ่าก็ตรงนั้นก็มันมันเขียนกว้างๆอยู่แล้วว่าเอาไปไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของปัญหากระตุ้นเศรษฐกิจอ่าใช่แล้วไปไว้ในงบกลาง
โอเคกระตุ้นเศรษฐกิจโอเคโอเค ค่ะ
ไปกู้มาเศรษฐาพูดใช่ไหมไม่กู้ไม่กู้กู้ลืมไปเลย
ค่ะ ค่ะ
คนพูดคือคุณเศรษฐาไม่ใช่ดิฉันนะคะไม่ใช่ดิฉัน
ตกเก้าอี้ไปแล้วอ่าโอเค
ดิฉันไม่เคยตอบนะเขากู้ไม่กู้อ่าใช่ไหมวันนี้ก็กู้ไปสิใช่ไหม
อืมอืม
อื
อ
อ่า
ม
ืม
เริ่มใหม่เริ่มกันใหม่เขียนกันใหม่
เริ่มใหม่ในงบเดิมแสนสองหมื่นสองพันล้านบาทตรงนี้
อืม อ่า ไอ้ไอ้ กกตเขาก็ไม่เห็นจะมาติดใจอะไรนี่
เออจริง
นะฉันจะโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรของฉันยังไงหาส่งหาเสียงยังไงไม่ทำตามกกตไม่เห็นว่าเลยเลยเธอมาว่าอะไรล่ะ
อืมอืม อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
ทำไมเธอต้องทำเสียงแบบนั้นด้วย
<laughs> ของไม่ขึ้นสิ ของไม่ขึ้น
คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
<laughs>